โอ้ยเห็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปั๊มปั๊มปั๊ม แต่ละมื้อแต่ละเว็นอยู่ๆแล้วอยู่ว่าเศร้าจักเทื่อ
โอ้ย เมื่อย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  ฮ้อนก็ฮ้อนเว้ยตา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 ย
โอ้ยเห็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปั๊มปั๊มปั๊ม แต่ละมื้อแต่ละเว็นอยู่ๆแล้วอยู่ว่าเศร้าจักเทื่อ
เอาจมยังเนาะบัดนี้เนาะ
ยายเตี้ย
ว่าได
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่
เอาซักผ้าบ่
โอ้คือกวนแต่ว่า ให้ข้อยถามเจ้าหน่อยยายเตี้ย
ถามหยัง
จักแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานงำงำหาเงินหาทอง เจ้าเอาเงินไปไว้เสือใส่เบิดเจ้าคือบ่สร้างเนื้อสร้างคนได้สร้างเนื้อสร้างตัวเจ้าของได้พอแฮงแล้ว
เอา มันสิสร้างเนื้อสร้างตัวจังใด เนาะ
เออ
อันดับแรกน่ะเงินกะดันแพงอันหยังกะแพงมีแต่ของแพงแพง
เออ
อันน้ำมันกะแพง
เออ
คันรถทองกะดันบาทละสี่หมื่นห้าหมื่น
โอ้
บัดนี้ค่าน้ำมันเนี่ยบัดนี้หัน
เออ
ลิตรละสี่สิบห้าสิบ
เออ
บัดนี้ไปซื้อข้าวกล้องเนี่ยบัดนี้หัน
อืม
กล้องละสามสิบมีบ่เจ้าวะ
อืม
ห้าสิบผุนขึ้นไป
เออแม่นความเจ้าอีหลีตัวละเนาะ
นั่นแหละเจ้าคิดว่าค่อยจะเอาเงินใส่มาเก็บ
อืม
ค่อยมีเงินซื้อกินไปมื้อๆมันก็ดีแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
อืมมันแม่น
จะมันยะ
แม่นความเจ้าเด้อเนาะ
ที่บ่แม่นสิไปใส่
อืม ก็แม่นความเจ้าหั่นล่ะเจ้าเว้าว่าเบิดทุกอย่างก็ได้ แล้วถ้าเจ้าว่าเจ้าหาได้พออยากพอกิน ข่อยคือเห็นเจ้ามีเก็บเจ้าไปไว้ใส่เบิดเงิน
โอ้ยค่อยกลับไปไว้ในส้วมหั่นเด้
อืม เอ้า เจ้าเป็นบ้าบ่ยายเตี้ยเจ้าหาเงินมาไปไว้ในส้วมเจ้าเป็นบ้าบ่
เอา สิเป็นบ้าจังใด หาเงินมาได้แล้วก็ไปซื้ออยู่ซื้อกิน
เออ
กินแล้วแล้วก็ไปขี้
เฮ้ย
นั่นมันก็อยู่ในส้วมแม่นบ่ล่ะเจ้าวะ
เฮ้ย
ข้อยก็เก็บไว้ในส้วมนั่นแหละ
เออมันแม่นความเจ้าเด้อเนาะ
เออเจ้าจะให้ไว้จังไหนสันเจ้าเก็บไว้ใส่เงินเจ้าหั่น
เออเนาะ แม่นนี่ นี่ล่ะคนเฮานี่มันทุกข์ญ้อนหยังเจ้าว่า
ทุกย้อนกินนี่แหละ
เฮ้ย
กินหลายก็บ่มี
เออ
กินน้อยแล้วก็สิตาย
เฮ้ย
ซุมื้อนี้ก็สิบ่มีอันสิกินแล้วล่ะ
อือ เอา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 เฮ็ดเวียกซะหน่อยยายเตี้ยเอ้ย
เออ
ข้อยบ่ถามเจ้าแล้ว
บ่นึกว่าสิถามอีกแหม
โอ้ย
นี่ให้ค่อยถามเจ้าในจักคำบัดนี้
มีหยังล่ะ
บ่เอาเรื่องคำเดียวมันน้อยโพดเอาเอาหลายๆเลย
อุ้ย เออ
เจ้านี่กินเหล้าบ่
บ่
นั่น อันสูบยาบ่ล่ะ
บ่
นั่น เจ้าไปเที่ยวร้านอาหารนำเขาอยู่บ่
อืมบ่เคยเลย
เที่ยวผู้หญิงเที่ยวสาวร้านอาหารนั่น
อืมบ่
อืม บัดนี้เจ้ามีเงินเก็บเท่าใดบัดนี้ มีเงินเก็บบ่
บ่มีแล้ว
นั่น แล้วเจ้าจะมาถามหยังข่อยบัดนี้นะ
อืมแม่นที่เนาะ
เออ
อืม
จะมาถามหยังก็บ่คิดบ่งำเนาะ
แม่นที่เนาะเศรษฐกิจซุมื้อนี่มันยังหาเงินยากเนาะ
เออ
แม่นบ่ยายเตี้ย
มันก็ยากแล้วเนาะค่อยมาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี้เขาก็สิตายเพราะแห้งเลยนี่
อืม
เมื่อยฮ้อน
เออ โอ้
มุกก็เล่นไปหมดแล้ว
เออ
มันนี้ก็จะไปต่อให้จังได๋
<laughs>